สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนกระบอกนี้ STI Champion มาพูดคุยแล้วก็ทำรีวิวกัน จับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีน ดึงสไลด์ ตรวจเช็คลูกในรังเพลิงทำทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืน ปืนปลอดภัย ทางซ้ายของตัวปืนนะครับ ค่อยๆดูไปช้าๆ ด้านบนของสไลด์เนี่ยก็จะมี serration ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ตรงกลางนะครับจะเขียนคำว่า STI แล้วก็จะมีคำว่า Champion นะซึ่งก็ตามชื่อเลย ปืนกระบอกนี้เหมาะมากนะครับในการใช้ปั้น X นะยิงแข่งขันเหมาะมากๆนะครับ ด้ามจับนะครับ ตรงข้างหน้าก็จะมีการทำร่องกันลื่นนะเป็น checker มาให้นะครับ จับได้กระชับนะด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ก็จะมี checker มาให้นะครับ จับได้กระชับมือ แล้วก็หลังอ่อนนะครับ เรียกว่าคุ้นเคยนะโมเดลนี้ก็เป็นที่คุ้นเคยกันนะครับ กับตัว หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะทางขวาของตัวปืนนะครับ ก็จะระบุที่ตรงโคนครับ STI International แต่ว่าปัจจุบันนี้จะไม่มีแล้วนะครับ ถูกเปลี่ยนไปเป็นบริษัท Staccato นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะก็เปลี่ยนชื่อไปเรียบร้อยนะครับ ศูนย์หน้าเนี่ยเป็นแบบตายตัว ใบศูนย์เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ศูนย์หลังเนี่ยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าเป็นปืนใช้ในการปั้น X นะดีมากๆนะครับ นะมองได้ชัดเจน แล้วก็จัดศูนย์ได้ง่าย นะจัดศูนย์ได้ง่ายมากนะครับ ในส่วนของนกสับนะครับ ตรงนี้ก็รู้สึกว่าตอนง้างเนี่ยค่อนข้างเบา ในเรื่องของการที่ง้างนกยิงนะครับ เป็น single action นะ ลดนกลงก็จะมีจังหวะ half cock นะครับ ปกติ นะครับ ตรงนี้นะ ดึงง่ายนะครับ เข้า safe นะผลักขึ้นเข้า safe นะครับ มีฝั่งเดียว ก็เรียกว่าเป็นโมเดลคลาสสิกนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะแบบคลาสสิกเลยนะครับ ผลักขึ้นเข้า safe ผลักลงก็ปลด safe นะครับ แล้วก็ลดนกครึ่งทาง นะในส่วนของไกนะครับ ก็เจาะโป่งมานะเรียกว่าแต่งซิ่งมาจากโรงงานเลยนะครับ การเหนี่ยวไกนะน้ำหนักไกเนี่ย ค่อนข้างเบา นะครับแสดงว่าวันนี้ไม่ได้เอาเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ หรือว่าวัดน้ำหนักไกมา แต่ค่อนข้างเบา กะดูนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมใช้การกะประมาณเนี่ยประมาณสักห้าปอนด์ไม่น่าจะเกินนี้ นะฮะ แมกกาซีนที่เห็นอยู่นะครับ จุได้ แปด นัด กระสุนที่ใช้ก็คือจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับ แล้วก็คาดว่าจะใช้แม็กนะครับของปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยน่าจะใช้ร่วมกันได้ ลองนำแม็กบรรจุเข้าตัวปืนนะครับ ใส่เข้าไป ฟึบ แกร็บ นะฮะ สบายๆนะครับ ปุ่มปลดแม็กก็อยู่ข้างๆนะครับ กดก็เด้งพรวดนะค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ กดปุ๊บเด้งพรวดออกมาเลย นะก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักนะครับ พร้อมกับแมกกาซีนเปล่า ลองดูว่า จะมีน้ำหนักเนี่ยอยู่สักประมาณกี่กรัมนะครับ แต่เหล็กล้วนทั้งกระบอกเนี่ยก็น่าจะโลเศษๆแน่นอนนะครับ โดยประมาณ ลองชั่งดูนะครับ อ่านค่าได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดสอง กรัม นะก็ประมาณโลนิดๆ อันนี้ก็คือแมกกาซีนเปล่านะครับ กับ สิบ คะแนนนะครับ คะแนนของปืนกระบอกนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย เค นะครับ ถ้าหาได้จะอยู่ที่ประมาณนั้น ครับผมตอนนี้อยู่กับเจ้าของปืนนะครับ คือคุณหยกนะครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าของปืนนะครับ STI Champion กระบอกนี้ไม่เคยเห็นในเมืองไทย นะครับ ปืนปลอดภัยนะ ปลดแม็กค้างสไลด์นะครับ ปืนปลอดภัย สัมภาษณ์เจ้าของปืนหน่อยนะครับว่า รับตัวปืนมานานหรือยังครับกระบอกนี้
อ่า ไม่นานครับ ประมาณสองอาทิตย์ได้
โอ้โห ถือว่าเร็วมากเลยนะ
ครับ ใช่
สองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์ แล้วก็สังเกตจากสีก็คือเป็นเดิมๆเลย
ใช่ครับ
นะครับ สีสวยมาก จะดำก็ไม่ดำนะ จะเทาก็ไม่เทา ออกเป็นสีน้ำตาลแดงๆ
น้ำตาลแดงๆ ใช่ครับ
อ่า สวยนะครับ ตัวปืนสวยมากนะ เป็นขนาดจุดสี่ห้า
ใช่ครับ
จุดสี่ห้า เอ ซี พี คุณหยกก็บอกกับผมว่ายังไม่เคยได้ยิงเลย นะ ก็คือเรียกว่าคลิปเนี่ยวันเนี้ยจะเป็นการประเดิมในการยิงปืนกระบอกนี้
ใช่ถูกต้อง จะแม่นจะอะไรไม่รู้
ถูกต้อง ไม่รู้นะ เพราะว่าจะไม่เคย
<laughs> ยังไม่เคยเลยครับ
นะครับลำกล้อง ห้า นิ้วนะครับ ห้า นิ้ว พอจะกระซิบคะแนนหน่อยได้ไหมฮะ ว่าคุณหยกรับมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ประมาณสักกี่คะแนนครับ
หนึ่งร้อยคะแนนพอดีเลยครับ
หนึ่งร้อย คะแนน
ครับ
นะโอ้
ใช่ครับ
ถือว่าคุ้มค่านะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ กับตัวปืนสวย
อันที่จริงตอนไปดูอะครับ เขามีรุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นสแตนเลสสามนิ้วด้วย
ๆ อ๋ออ่าฮะ
อ่าแต่ว่าผมไม่ได้กะเอาเล็กๆไง ก็เลยเอาอันนี้มา
ชอบ full size
ใช่ครับ
นะครับ สามนิ้วมันก็จะสั้นๆหน่อย
ใช่
นะ อ่า ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ โอเค แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลตัวปืนเห็น อ่า คุณหยกได้ลองดูมานะครับ
ใช่ครับ
ปืนที่มันผลิตที่ไหนนะครับ
อ่า อเมริกาครับ
อ่า
ไม่ได้ส่งไปฟิลิปปินส์ อันนี้ร้านปืนเขาให้ข้อมูลผมมา
อืม ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเอามารู้สึกเอามาให้ดู สามสี่ กระบอก มี Kimber มีโคด้วยแต่ว่าด้วยความที่เป็น
อือฮึ
STI เนาะ เลิกผลิตเปลี่ยนเป็น Staccato แล้ว
อ่า
ผมก็เลย เอ้ย เอาอันนี้เก็บไว้ดีกว่า
นี่ดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ ถือว่าเป็นกระบอกที่ rare item เหมือนกันนะเพราะว่าไม่มีแล้ว
ครับ แล้วมันสวยด้วย
อ่า สวยจริงฮะ ยอมรับเลยว่าปืนสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตคุณหยกนะครับร่วมทดสอบกันวันนี้เลย
<laughs> ครับ ได้ครับได้
นะเดี๋ยวให้ยิงไปชุดแรกเลยฮะ ประเดิมตัวปืน
โอ้ อาจารย์ไม่ประเดิมกันเหรอ <laughs> ได้ครับได้ได้ครับ
ไม่เป็นไรฮะ ให้เกียรติเจ้าของปืนนะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกัน รอติดตามนะครับ การยิงทดสอบนะครับ กับปืน STI Champion กระบอกนี้นะครับ
ได้ครับ
รอดูนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เจ้าของปืนทดสอบนะครับ STI Champion
ครับ
นะครับ ระยะยืนก็ประมาณสัก เจ็ด แปด เก้า โดยประมาณนะครับ ผู้ยิงพร้อม
ครับพร้อมครับ
บรรจุแม็กเข้าตัวปืน พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืนปืนปลอดภัยนะครับ ค้างสไลด์
ครับ
เรียบร้อยนะครับ โอ้โห กลุ่มสวยงามนะครับไปดูกลุ่มกระสุนกัน
พลังกาแฟ
อ่านี่นะครับ มาถึงแล้วโอ้โห กระจุกกันอยู่ที่ตรงกึ่งกลางเลยนะครับเรียกว่าสิบเต็มไปเลยนะกับ STI กระบอกนี้สุดยอดนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ต่อไปผมทดสอบบ้างนะครับ STI Champion นะ ระยะเดียวกันนะครับ มา เล็งจี้ไปที่กึ่งกลางเลย จบ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน คุณหยกส่งปืนให้นะครับขอบพระคุณนะครับปืนปลอดภัยนะ เก็บปืนเข้าซอง ปึ๊บ ไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ มาถึงแล้วครับเป็นตัวปืนที่ยิงได้ง่ายแล้วก็แม่นยำนะแต่ก็ยังสู้กับเจ้าของไม่ได้นะโอ้เจ้าของนี่แบบฝีมือสุดยอดนะครับ STI Champion สมชื่อเลยนะครับปืนกระบอกนี้นะถ้าเผื่อว่าคุ้นเคยกับตัวปืนนะผมว่าเอาไว้แข่งขันได้สบายๆนะครับตัวปืนกระบอกนี้ นะ ยอดเยี่ยมนะครับ ชุดนี้นะครับหนึ่งนัดหนึ่งเป้านะครับระยะสุดสนามนะครับตรงนู้นก็ราวๆสักยี่สิบเมตรโดยประมาณนะครับลองดูนะครับคุณหยกผู้ยิงพร้อม
ได้ครับ พร้อมครับ
บรรจุแม็กเข้าตัวปืน ไปนะครับพร้อมแล้วยิงได้เลย โอ้โหสบายๆนะครับ เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับโอ้โหหล่อเลย
ครับ
สุดยอด <laughs> มาต่อไปนะครับปิดจบนะที่ผมบ้างนะครับ STI Champion กระบอกนี้ ระยะสุดสนามนะครับเมื่อสักครู่เจ้าของปืนยิงไว้โอ้โห ต้องบอกว่ายอมทั้งกลุ่มกระสุนแล้วก็ความแม่นยำระยะไกลอ่ะมาดูนะครับ ไป หนึ่งนัด อ่าสบายนะครับ ปืนปลอดภัยปลดแมกกาซีนค้างสไลด์นะครับเช็คลูกในรังเพลิงปืนปลอดภัยนะครับ ไม่พลาดชุดสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะลองดูในโหมดของ slow motion นะครับจำนวนสามนัดกับปืน STI กระบอกนี้นะครับ ผู้ยิงพร้อม
พร้อมครับ
บรรจุแม็กเข้าตัวปืน พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบปลดแมกกาซีนเคลียร์ปืน ถือว่าการทำงานสมบูรณ์แบบราบรื่นมากๆนะครับ กลุ่มกระสุนก็ถือว่าดีนะครับยิงไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับปืนกระบอกนี้ STI Champion นะครับ ปลดแม็ก ค้างสไลด์ปืนปลอดภัยนะครับโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากนะ
ครับ
คุณหยกเจ้าของปืน
ยิงดีอยู่
ยิงดีมาก
ครับ
นะไม่ใช่ดีอยู่นะดีมากนะครับถือว่าอย่างที่ตอนทดสอบเนี่ยเจ้าของปืนยิงก็คือยิงค่อนข้างเร็วเนาะ
ครับ
ยิงเร็วยิงซ้ำได้เร็ว แล้วก็กลุ่มกระสุนเนี่ยเรียกว่ากระจุกอยู่ตรงกลาง
ครับใช่ครับ
ผมดูกลุ่มเนี่ยไม่เกินนิ้วหนึ่ง นะถือว่าสุดยอดจริงนะครับแล้วก็ทดสอบเรื่องของการยิงระยะสุดสนาม
ก็โดนเป้งครับ
นะนัดเดียว นะครับไม่พลาดเลย
ครับ
นะทั้งผมแล้วก็เจ้าของปืนนะครับคุณหยกก็ถือว่ายิงได้ค่อนข้างง่ายนะกับปืนกระบอกนี้